สวัสดีแล้วก็ทักทายกันยามเช้าครับวันนี้ นะครับ ก็ทักทายกันยามเช้าวันนี้ นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็คือ อ้อย เขียวลาวนะครับ แล้วก็เขียวไต้หวันนะครับ นี่ครับบริเวณนี้ซึ่ง ตอนนี้มีอายุครบ สองเดือนพอดีนะครับ เรามาดูกันว่า นะครับการเจริญเติบโตเป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมก็เข้ามา โอ้ตั้งแต่เช้ามืด นะครับ เพื่อ อมาทำการกลบนะครับ กลบโคน นะครับกลบโคนในรอบที่สองนะครับรอบที่สอง รอบแรก นะครับรอบแรกนี่ก็ กลบโคนไปตอนอายุหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนแล้วก็ตอนนี้อายุสองเดือนก็ มาใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็กลบโคนเป็นครั้งที่สองนะครับครั้งที่สอง เราก็ กลบครั้งที่สองเนี่ย หลังจากนี้แล้วนะครับผมก็ ก็จะรอคือการเจริญเติบโตเลยนะครับ ก็ผมก็ กลบแค่สองครั้งนะครับ สองครั้งแต่ว่า มันก็ มีอยู่บางกอนะครับบางกอก็อาจจะต้องกลบเป็นครั้งที่สามนะครับ เพราะว่า คือผมจะกลบไม่เต็มหลุมนะครับไม่เต็มหลุมเพราะว่าเป็นอ้อย ตอแรกเป็นอ้อยรุ่นแรกนะครับก็เรียกว่าถ้าอ้อย รุ่นแรกเนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นที่ว่าต้อง กลบ ให้มันเต็มหลุมนะครับ ผมก็จะกลบแค่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เหลือปากหลุมไว้นะครับ เหลือปากหลุมไว้ก็ไว้ รดน้ำไว้ใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าถ้าเรากลบ เต็มเลยนะครับเต็มเลยเนี่ย จากที่ว่าประสบการณ์ผ่านมานะครับมันก็จะทำให้อ้อยของเรานะครับ ก็คือ พอถ้าเรากลบเต็มนะครับก็คือ มันจะมีปัญหาเรื่อง การให้น้ำเรื่องการให้ปุ๋ยนะครับเพราะว่าถ้าเต็มเนี่ย น้ำมันก็ จะไม่ลงไปในหลุมนะครับเวลาเราให้น้ำนะครับมันก็จะอยู่ข้างๆทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยใช้สไตล์แบบ อ่าเนี่ยครับก็คือกลบหลุมประมาณ เก้าสิบอ่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่านะครับอ้อยเนี่ย เรา ต้องการไว้หลายๆรุ่นนะครับเราก็ อย่ากลบทีเดียวให้เต็มนะครับสำหรับมือใหม่อันนี้ก็ ขอแนะนำกันนะครับถ้าเรากลบเต็มเลยเนี่ย นะครับก็จะมีปัญหาในรุ่นต่อๆไปเพราะว่าถ้าเรากลบ เต็มตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับอ้อยเนี่ยก็จะขึ้นโคนเร็วนะครับ แต่ถ้าเรากลบแบบนี้นะครับมันก็ จะไม่ค่อยขึ้นโคนเร็ว นะครับเพราะว่า อ่ามันยังมีเป็นแอ่งกระทะอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็เวลามีน้ำมีปุ๋ย นะครับก็ก็จะได้รับกันเต็มที่นะครับรับกันเต็มที่ นะครับแต่ทีนี้มือใหม่บางคนนะครับก็ไม่รู้ก็ กลบซะเต็มนะครับกลบซะเต็ม อันนี้นะครับผมก็ให้ดูเนี่ยครับคือการกลบ ของผมนะครับ อันนี้เป็นก็ อ่าก็เรียก เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับก็แล้วแต่ว่าบางคนชอบถนัดกันแบบไหนนะครับแต่ อ่าสำหรับของผมนะครับนี่ก็ เนี่ยครับครั้งที่สองผมก็จะกลบไว้แบบนี้ครับ ครั้งแรกนี่ก็ตอนอายุหนึ่งเดือนเนี่ยก็กลบมานิดนึง นะครับกลบนิดนึง ก็ประมาณครึ่งหลุมนะครับ แล้วก็พอมากลบครั้งที่สองเนี่ยผมก็จะกลบประมาณค่อนหลุมนะครับ ประมาณค่อนหลุม เพราะว่าอ้อยอายุสองเดือนนะครับ อ้อยอายุสองเดือนเนี่ยต่อไป เพราะว่าตอน อ่าตอนสี่เดือนหรือหกเดือนเนี่ยเรายังต้องให้ปุ๋ยเขาอีกนะครับ พอให้ปุ๋ยเขาอีกเนี่ยเราก็กลบเต็มหลุมไม่ได้นะครับเราจะให้ปุ๋ยก็ยากนะครับ ถ้าเราเว้นปากหลุมไว้แบบนี้นะครับก็คือครั้งต่อไปสมมุติว่าเราจะใส่ขี้วัวขี้ไก่หรือว่าใส่ปุ๋ยหมักอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะง่ายจะสะดวกนะครับมันก็เพราะว่ามันก็จะมีปากหลุมอยู่นะครับ แต่ถ้า ไม่มีปากหลุมเลยนะครับโดยที่ดินเสมอกันเลยเนี่ยก็ มันก็จะใส่ยากหน่อยนะครับ จะใส่ยากหน่อยเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูกันแต่ละหลุมนะครับนี่ก็คือ อ่าอยากแนะนำกันนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเนี่ยครับ ก็กลบไว้ไม่เต็มหลุมนะครับในในในแต่ละกอนะครับในแต่ละกอ เนี่ยครับ ก็ภารกิจเช้าๆทุกวันนะครับก็คือถ้าวันไหนไม่ได้ กลบหลุมอะไรต่างๆนะครับไม่ได้กลบหลุมก็เนี่ยครับผมก็จะเอาพวก อ่าชานอ้อยนะครับ หรือว่าเปลือกอ้อยที่ว่าเนี่ยครับมันอย่างเปลือกอ้อยที่ว่า เราได้ปอกอ้อยนะครับเราก็ เนี่ยครับเอามาคลุมดินคลุมหน้าดินไว้ นะครับ คลุมหน้าดินเพื่อ เพื่อ คลุมหญ้าอ่า นะครับ คือเพื่อนๆที่ขายน้ำอ้อยนะครับก็คือ ก็พยายามใช้ เนี่ยครับ คือใช้ชานอ้อยแล้วก็ใช้เปลือก เปลือกอ้อยที่เราปอกใช้เป็นประโยชน์นะครับ ใช้เป็นประโยชน์ นะครับคือเอามาคลุมหน้าดินนะครับเอามาคลุมหน้าดินแบบนี้นะครับ เพื่อ ตัดปัญหา โดยเฉพาะอ้อยเวลาเรา ปลูกใหม่ๆแบบนี้นะครับหญ้าเนี่ยก็จะขึ้นรกมากๆนะครับจะขึ้นเร็วกว่าอ้อยนะครับหญ้า เราก็แก้ปัญหาโดย นะครับเนี่ยครับเอาชานอ้อยก็มาปูเรื่อยๆนะครับวันละสองสามกระสอบนะครับที่เราคั้นไว้ เอามาปูเรื่อยๆนี่ก็ยังยังปูไม่หมดนะครับยังปูไม่หมดแต่ว่าปูเรื่อยๆนะครับ ก็ เนี่ยครับก็คือเป็นการคลุมหญ้า เนี่ยครับคลุมหญ้า แล้วก็เป็นปุ๋ย เนี่ยครับเป็นปุ๋ย ถ้าเรามาคลุมแบบนี้นะครับ เนี่ยครับคลุมไปเรื่อยๆเราก็ เนี่ยครับจะได้ปุ๋ยอินทรีย์หลายตัน หลายโลนะครับหลายกิโลพูดง่ายๆนะครับเพราะว่า ชานอ้อยนี้นะครับที่เรามาคลุมก็ โดนแดดบ้างโดน น้ำฝนบ้างโดนน้ำ ที่เราลด ให้กับอ้อยของเรานะครับมันก็จะเปื่อย นะครับเป็นหน้าดินนะครับเปื่อย ไปเรื่อยๆนะครับเปื่อยไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นปุ๋ย นะครับ ใหม่ๆนะครับเนี่ยครับก็คืออย่างอ้อยใหม่ๆแบบนี้นะครับนี่ผมเพิ่งใส่เมื่อกี้ นะครับมันก็จะเป็นสีแบบนี้แหละครับ เป็นสีแบบนี้ แต่พอ นะครับโดนแดด โดนฝนนะครับมันก็จะกลายนะครับก็จะเริ่มเปื่อยแล้วนะครับสีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับจะเริ่มเปื่อยไปเรื่อยๆแล้วครับเปื่อยไปเรื่อยๆนี่นะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับไม่ต้องทิ้งไม่ต้องเผาบางคนเนี่ยก็ทิ้งแล้วก็บางคนเนี่ยก็เผานะครับ เผาเอามาใช้ประโยชน์ดีกว่านะครับชานอ้อยแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่เอามาคลุม ในร่องอ้อยของเรานะครับเนี่ยก็ไปใส่ โคนต้นไม้อะไรก็ได้นะครับ ใส่โคนต้นไม้ ที่เราปลูกนะครับไม้ผล อะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีประโยชน์มากนะครับมันก็จะเปื่อย เปื่อยกินนะครับ เวลาเปื่อยลงไปมันมันมันเน่ามันเปื่อยเนี่ยก็จะเป็นอาหารของพืชอย่างดีเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีน้ำตาลอยู่ในตัว ทีนี้ถ้าไปใส่ พวกผลไม้ ต้นผลไม้ต่างๆเนี่ยจะดีนะครับดีเพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะ เป็นพืชคนละชนิดกันนะครับ กับกับอ้อยเนี่ยเมื่อเมื่อเป็นพืชคนละชนิดกันมันก็จะสามารถกินชานอ้อยของเราได้เร็วนะครับ แต่เหมือนกับ เรามาปู แบบนี้นะครับมาปูแบบนี้เนี่ย บางทีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนอ้อยต่ออ้อยมันก็ จะไม่กินกันแต่ว่าถ้ามันเปื่อย นะครับย่อยสลาย เป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยก็มันก็สามารถที่จะกินได้นะครับ แต่ถ้ายังเป็นอ้อยอยู่ก็เรียกอ้อยต่ออ้อยอ้อยเนี่ยมันก็ ก็ก็ก็ไม่ได้กินนะครับแต่ถ้าเรา ใช้พวก อี เอ็ม พวกอะไรมา อ่าสลายช่วยสลายชานอ้อยเนี่ย นะครับอ้อยของเราก็จะได้กินปุ๋ยเร็วขึ้นนะครับ นี่คือประโยชน์ของชานอ้อยนะครับ มันก็มีประโยชน์ หลายอย่างนะครับที่เราเอามาคลุมแบบนี้ก็คือหนึ่ง นะครับเป็นปุ๋ยสองคลุมหน้าดินให้ดินชื้น นะครับสามก็ คลุมหญ้านะครับ คลุมหญ้าไม่ให้หญ้าขึ้น เราก็ ไม่ต้องเที่ยวฉีดยา แล้วก็ ไม่ต้องเที่ยวถากหญ้า นะครับ มันก็คลุมอยู่ได้หลายเดือนแล้วครับตามที่ผมได้ใช้คลุมคลุมอยู่แบบนี้นะครับมันก็จะคลุมหญ้าได้นานนะครับจนกว่ามันจะเปื่อยหมด นะครับ ถ้ามันเปื่อยหมดก็ เป็นธรรมดานะครับเป็นธรรมดาก็คือ อ่า หญ้ามันก็จะขึ้นอีก ถ้ามันเปื่อยหมดเมื่อไหร่ แต่กว่ามันจะเปื่อย นะครับกว่าจะเปื่อยหมดเนี่ยเราก็สามารถคลุมหญ้าได้หลายเดือน คลุมจนว่า อ้อยของเราโตเลยนะครับ อ้อยของเราโตเต็มที่เลยเนี่ย ในช่วงแรกๆแบบนี้นี่ก็คือสบายเราไม่ไม่ไม่ต้องมาเหนื่อยเรื่องหญ้าอยู่นะครับ และทีนี้พออ้อยโต อ่าพวก เนี่ยครับชานอ้อยมันก็จะเปื่อย เปื่อยพออ้อยโตใบอ้อยเนี่ยครับมันก็จะคลุมบริเวณแถวนี้นะครับ คลุมบริเวณแถวนี้ทำให้เป็นร่มไม่โดนแดดเท่าไหร่หญ้ามันก็จะขึ้นได้ยากนะครับ ทีนี้ในแต่ละร่องถ้าเราทำแบบนี้นะครับก็หญ้ามันก็จะขึ้นน้อยนะครับเราก็ ตัดปัญหาไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ ตัดปัญหาไปได้ส่วนหนึ่ง ในการที่ว่าจัดการเรื่องหญ้านะครับ นี่ผมให้ดูนะครับที่ ยังไม่ได้คลุม ยังยังไม่ได้คลุมอ่าชานอ้อยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ หญ้าก็ค่อยจะขึ้นเร็วมากนะครับ เนี่ยขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว นะครับ แต่ว่าบริเวณแต่นี้นี่ผมก็ถากออกนิดหน่อยนะครับถากออกเพื่อที่ กลบหลุมนะครับเนี่ยถากดินมากลบหลุมแล้วก็ ทีนี้พอหลังจากนี้นี่ก็จะทยอย คลุมไปเรื่อยๆนะครับก็คือ อ่า คั้นมาแต่ละวันแต่ละวันนะครับก็จะเอามาถม มาคลุมไว้เรื่อยๆนะครับที่ที่ว่างแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็คลุมเสร็จไป สามร่องแล้วนะครับสามร่องแล้วนะครับที่ ที่เป็นชานอ้อยนะครับเป็นชานอ้อยเป็นเปลือกอ้อยที่เราปอกนะครับเนี่ยครับก็มาคลุมก็ นะครับก็คือให้เพื่อนๆดูมันก็ หญ้ามันจะไม่ขึ้นนะครับ หญ้าจะไม่ขึ้น เพราะว่าไอ้ชานอ้อยเนี่ยครับ ที่เราเราหนีบเนี่ย เราหนีบใหม่ๆแบบนี้นะครับเราก็มาคลุมเนี่ย ก็คือ มันจะร้อนนะครับ มันจะร้อน ทำจะอาจะร้อนมันก็สามารถคุมหญ้าได้นะครับพอร้อนหญ้ามันก็ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าพวกเมล็ดหญ้าเล็กๆนะครับมันก็จะอยู่ใต้ดินนะครับ มันอยู่ใต้ดินพอเราคลุมแบบนี้ก็คือ นะครับ หญ้าก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้ นะครับ นะครับ อาจจะขึ้นแซงแซมมาบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้นะครับเราก็ค่อยถอนออกนะครับ เพราะว่ามันจะขึ้นไม่มากนะครับหญ้าที่ขึ้นแซมมาเนี่ยเราก็ ทำให้มันถอนออกได้ง่ายนะครับถอนออกได้ง่ายเลย นะครับแต่ถ้าเราไม่ได้คลุมอะไรเลยก็นะครับ ก็ต้องใช้เครื่องตัด นะครับใช้เครื่องตัด หรือว่าบางคนก็ ตัดไม่ไหวก็ต้องใช้ฉีดนะครับ นะครับแต่ว่าถ้าทำแบบนี้ไม่มีปัญหาเรื่อง เรื่องที่เราต้องเอา ยามาฉีดนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยขึ้นอยู่แล้วนะครับ นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ได้คลุมเนี่ยก็ก็ธรรมดาต้องทำใจนะครับหญ้าเนี่ยมันจะขึ้นแข่งกับอ้อย <laughs> ยิ่งอ้อยปลูกใหม่ๆนะครับส่วนมากหญ้าจะไปเร็วกว่าอ้อย นะครับ เนี่ยอันนี้นะครับนี่ดูนี่ผมก็นี่เพิ่งปลูกได้อันนี้ยังไม่ถึงเดือนนะครับเนี่ยหญ้าก็เห็นไหมฮะ ก็คือมันจะแข่งกันเลย แข่งกันกับอ้อยเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับนี่พออายุครบทักหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็ กลบครั้งแรก ถากหญ้ากลบครั้งแรกนะครับแล้วก็ พื้นที่ที่ว่า มันไม่ค่อยเสมอกันหรือว่ามันเท่าเก้เก้กังๆอยู่เราก็ปรับ ปรับพื้นที่ปรับดินให้ อ่ามันพอเสมอนะครับเป็นทางเดินเสมอเราก็คลุมได้ง่ายคลุมได้สะดวกนะครับเนี่ย นี่คือที่ยังไม่ได้ทำนะครับยังไม่ได้คลุม นะครับ อ่านี่นะครับก็คือ ที่เพื่อนๆถามมานะครับก็คือ เรื่องการกลบหลุมอ้อยนะครับ นะครับ ก็คือจริงๆแล้วการกลบหลุมนะครับเราก็ กลบเรื่อยๆกลบเรื่อยๆนะครับก็คือทั่วๆไปก็ตีว่าประมาณสามครั้งนะครับสามครั้ง ไอ้ของผมเนี่ยก็คือจะสองครั้งบ้างสามครั้งบ้างก็แล้วแต่หลุมแล้วแต่กอนะครับก็คือ แต่ส่วนมากแล้วของผมก็ อ่า จะจะกลบสองรอบนะครับสองรอบ สองรอบ แต่ถ้าสมมุติว่ากอไหนนะครับเรากลบรอบสองไปแล้วเนี่ย ดินยังอยู่ลึกเกินไปนะครับ ผมก็อาจจะกลบเป็นครั้งที่สามนะครับก็เพื่อให้มันอยู่ ขึ้นมาอีกนิดก็คือเว้นปากหลุมไว้ก็ประมาณ นะครับตีว่าประมาณสองนิ้วนะครับผมก็จะเว้นไว้สองนิ้วสามนิ้วนะครับ นะครับเพราะว่า อ่าพอหลังๆนะครับเดือนประมาณเดือนที่สามเดือนที่สี่หรือเดือนที่ห้าอะไรก็แล้วแต่ก็ อ่าจะใส่พวก ขี้วัวขี้ไก่พวกนั้นลงไปนะครับ แล้วก็คือใส่ข้างบน นะครับเราก็โรยข้างบนนะครับเพราะว่าปุ๋ยหมัก ขี้ไก่หมักขี้วัวที่เราหมักไว้นะครับ ก็คือก็เอามาโรยข้างบนนะครับ เมื่อมันมีปากหลุมอยู่แบบนี้นะครับเราก็โรยได้ง่ายนะครับทำงานได้ง่ายนะครับ ถ้าหลุมปิดไปเลยนี่ยากเลยนะครับยากเลย นะครับ อันนี้ก็ นะครับนี่ก็เป็น เขียวไต้หวันนะครับตอนนี้อายุสองเดือนเต็มๆนะครับเพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ นี่สองเดือนเต็มๆนะครับก็ขึ้นมาก็ประมาณนี้ นะครับก็ประมาณนี้ อ่าส่วนบริเวณแถวนี้ก็เนี่ยครับ ก็เป็นเขียวลาวนะครับนี่ก็เป็นเขียวลาว นะครับเขียวลาวสองแถวนี้ นะครับเขียวไต้หวันก็อีกสองแถวนะครับบริเวณแถวนี้ก็ สายพันธุ์ละสองแถวนะครับก็ไม่มาก นะครับ ก็เริ่ม นะครับก็แตกกอมาเรื่อยๆนะครับแตกหน่อมาเรื่อยๆนะครับ นี่เขียวลาว นะครับก็รู้สึกว่าเขียวลาวนะครับก็จะแตกกอดีนะครับแตกกอดี นะครับแตกหน่อขึ้นมาก็ ใช้ได้เลยนะครับก็เรื่อยๆเลย นะครับ ก็แตกมาก็สิบกว่าต้นแล้วล่ะครับก็ในแต่ละกอ เนี่ยนะครับ แตกหน่อมาก็สิบกว่าหน่อ นี่นะครับ อ่าเป็นเขียวลาวนะครับ เขียวลาวกับเขียวไต้หวันนี่ ในแต่ละกอนะครับก็เนี่ยครับมันก็แตกหน่อมาเรื่อยๆ นะครับแตกหน่อมาเรื่อยๆนะครับ ก็ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ส่วนในนี้กอนี้นี่อ่าอันนี้ไม่ใช่เขียวลาว อันนี้เป็นเบลลี่พุดด้า <laughs> นะครับเบลลี่พุดด้า เบลลี่พุดด้าก็ ก็เพิ่งเพิ่งเริ่มแตกหน่อมาไม่กี่หน่อนะครับแตกช้ากว่าเขานะครับอันนี้รู้สึกว่า อ่าจะแตกหน่อช้ากว่าสายพันธุ์อื่น เขียวลาวเนี่ยก็ จะแตกกอเร็วที่สุดนะครับแตกกอเร็วหน่อขึ้นมาเร็วกว่า เขียวไต้หวันเนี่ยก็จะแตก หน่อมาน้อยกว่านะครับแตกหน่อมาน้อยกว่าเขียวลาว แต่ว่า คือ อ่าเขียวไต้หวันเนี่ยครับ แตกหน่อช้าแตกหน่อน้อยกว่าแต่ว่าหน่อเขาจะใหญ่ ที่ขึ้นมาในแต่ละหน่อนะครับจะไม่เป็นต้นตะไคร้เลยนะครับก็คือจะเป็นหน่อตัวจริงไปเลย นะครับ ก็คือมันแล้วแต่ลักษณะนะครับของแต่ละสายพันธุ์นะครับก็มีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกันในแต่ละสายพันธุ์นะครับ บางสายพันธุ์นี่ก็แตกหน่อน้อย สายพันธุ์ก็แตกหน่อเยอะ แล้วก็บางสายพันธุ์แตกหน่อมาเยอะก็จริงนะครับแต่ว่า บางครั้งก็จะมีต้นตะไคร้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่เหมือนกับ อ่าที่ผมปลูกปลูกมาที่สังเกตดูนะครับ เขียวไต้หวัน แล้วก็แดงมาเลเนี่ยพวกเนี้ยเวลาแตกหน่อมาจะไม่มีต้นตะไคร้ก็คือจะเป็นต้นตัวจริงไปเลยเป็นหน่อใหญ่ไปเลยนะครับ นะครับก็ก็แล้วแต่ละสายพันธุ์นะครับ อ่าสังเกตดูให้ดีเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยปลูกพร้อมกันอายุเท่ากันนะครับ เท่ากัน แต่รูปร่างลักษณะเดี๋ยวดูจากไกลเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับซ้ายมือนี่ก็คือเขียวลาว ขวามือนี่ก็คือเขียวไต้หวันนะครับ รูปทรงการขึ้นนะครับดู นะครับรูปทรงของอ้อยเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เขียวลาวเนี่ยก็จะขึ้นมาแล้วก็ใบโค้งงอนะครับ ส่วนเขียวไต้หวันนี่ขึ้นมาใบก็จะชี้ขึ้นข้างบนเลยพุ่งขึ้นข้างบน นะครับ นี่คือแต่ละสายพันธุ์นะครับมันจะไม่เหมือนกัน นะครับ เนี่ยครับสองแถวนี้ สองแถวนี้นี่ก็จะเป็นเนี่ยครับเขียวไต้หวัน นี่สังเกตดูนะครับก็คือมันจะขึ้นพุ่ง นะครับใบจะไม่โค้งงอลงข้างล่างนะครับก็คือพุ่งขึ้นขึ้นข้างบน นะครับ แต่เขียวลาวอ่าเขียวลาวเนี่ยก็คือ เนี่ยครับ ใบก็จะโค้งงออ่านี่ใบยาว <laughs> ใบโค้งงอ แล้วสีเขียวปัดเหมือนกันนะครับใบสีเขียว นี่ครับ อ่าทีนี้ ไอ เขียวไต้หวันนะครับ มันจะขึ้นพุ่งคล้ายๆกับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับคือใบ ก็คือเบอร์เจ็ดสิบห้า นะครับ เนี่ยเบอร์เจ็ดสิบห้านี่ใบพุ่งขึ้นข้างบนเหมือนกันนะครับใบพุ่งขึ้นข้างบนเหมือนกัน ชี้ขึ้นข้างบนเหมือนกัน ทำให้มันสูงเร็วนะครับสูงเร็วเพราะว่ามันพุ่ง ขึ้นพุ่ง นะครับ นี่ก็คือลักษณะประจำสายพันธุ์นะครับ นี่เบอร์เจ็ดสิบห้า เบอร์เจ็ดสิบห้าขึ้นพุ่งแล้วก็ ปลายใบนะครับ <laughs> ปลายใบนี่เหมือนกันเลยเนี่ยเนี่ยมัน มันมาหยิกอยู่ข้างบนเหมือนกับไอสายน้ำผึ้งแดนใต้เลยนะครับ เนี่ยครับสายน้ำผึ้งแดนใต้เนี่ยลักษณะก็ใบก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน ไม่รู้ทำไมนะครับใบมาเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับไอสายน้ำผึ้งแดนใต้เลยนะครับนี่ นี่เพิ่ม เนี่ยครับถ้าเพื่อนๆเห็นก็ไอเบอร์เจ็ดสิบห้าดูใบนะครับใบมันจะอยู่แบบนี้นะครับสายน้ำผึ้งปักใต้เนี่ยก็เนี่ยเป็นแบบนี้เหมือนกัน นะครับโค้งงอแบบเนี้ยครับมาหยิก มาหยิกอยู่ข้างบนนะครับชี้ตรงแล้วก็ มาหยักโค้งอยู่ข้างบนนิดหนึ่งนะครับเนี่ยเนี่ยในแต่ละใบ นะครับนี่ในแต่ละใบ อ่า นะครับ ก็ปลูกอ้อยก็พยายามอ่าสังเกตดูนะครับจำ อ่าลักษณะของเขา นะครับลักษณะของเขา แล้วก็เนี่ยครับที่ผมว่าก็คือ ใบ ใบของเบอร์เจ็ดสิบห้าเห็นไหมครับคือเป็นแบบนั้น แล้วก็มาคล้ายกันอีกเนี่ยครับมาคล้ายกับเขียวไต้หวัน เขียวไต้หวันลักษณะใบก็คล้ายกันเลยนะครับคล้ายกันเลยแต่ว่าสีจะคนละสีกันแต่ว่ารูปร่างลักษณะใบเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับชี้ขึ้นมาแล้วก็มาหยักหยักโค้งอยู่ข้างบนเนี่ย หยักโค้งอยู่ข้างบน อ่าผมไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับสายน้ำผึ้งนะครับสายน้ำผึ้งอยู่อีกที่ถ้ามีอยู่ใกล้ๆกันนี่จะถ่ายให้ดูนะมันเหมือนกันสามสายพันธุ์เลยนะครับที่ว่าใบนะครับใบ แต่ว่าก็คือ อ่าลำอ้อยจะคนละสีกันนะครับไม่เกี่ยวกันแต่ว่าใบนี่เหมือนกันเลย นะครับนี่เพื่อนๆที่ว่าผิดหวังจากไอ้สายน้ำผึ้งที่ว่าไม่ใช่ของแท้สายน้ำผึ้งใต้นะครับก็ อยากดูจริงๆก็ผมแนะนำไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าดูลักษณะใบเนี่ยสายน้ำผึ้งก็อยู่แบบนี้เหมือนกันนะครับ ตาแบบโค้งงอแบบใบใหญ่โค้งงอก็คือไม่ใช่สายน้ำผึ้ง <laughs> นะครับคล้ายๆกันเนี่ยเขียวไต้หวันเบอร์เจ็ดสิบห้าสายน้ำผึ้งนะครับลักษณะใบเหมือนกันเปียบ <laughs> นะครับข้างบน แต่ว่าไอ ไอเขียวไต้หวันใบเขาจะใหญ่นะครับสายน้ำผึ้งใบจะเล็ก แต่ว่าที่ผมบอกก็คือที่ที่ปลายยอดปลายใบแค่นั้นเองว่ามันมันโค้งงอเหมือนกันนะครับ เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอัปเดตกันแค่นี้นะครับยามเช้าๆก็กลบเสร็จไปสี่แถวแล้วนะครับเดี๋ยวก็ จะได้ เนี่ยจัดการพวกนี้ กันต่อนะครับหญ้าเริ่มขึ้นละ ไอ้นี้สุพรรณบุรีหนึ่ง กับอ่าเก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ดนะครับ ไอ้นี้ก็อายุได้หนึ่งเดือน นะครับเดี๋ยวก็อาจจะมาตกแต่งฝั่งนี้กันนะครับ ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวก็พบกันใหม่คลิปหน้าอัปเดตให้ดูกันแค่นี้เขียวไต้หวันแล้วก็เขียวลาว ขอบคุณนะครับที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ